มาต่อ อี พี สอง ทุกคนมาเป็นเจ้าของร้านรับซื้อขยะวันที่สองจะเจออะไรบ้างไปลุยกันเลย เช้าวันใหม่นะครับ วันที่สามปะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าวันนี้มีใครขายขยะอะไรให้เรามั่งหุยกระดาษอันนี้ เอานี้ก่อนเลยกระดาษ เราซื้อหมดนี่กันเลยก็ได้นะเนี่ย เออเราซื้อหมดนี่เลยกัน แล้วเราก็มานี่ทีเดียวอ่ะต่อรองราคาก่อนเอาสักเจ็ดสิบไหวไหมครับเจ็ดสิบเขาขายแปดสิบเจ็ดนะเราต่อเจ็ดสิบ เจ็ดสิบได้โอเคขอบคุณครับ เราเอาหมดเลยละกันอันนี้ขอต่อราคาครับเป็นแปดสิบได้ไหมครับ ต่อเผื่อๆไปนิดนึงเขาให้ร้อยสามใช่ไหมเก้าสิบห้าได้ไหมอ่ะเก้าสิบห้าโอเคเขาให้เรานะเก้าสิบห้าคนนี้บอกว่าร้อยเจ็ดวันนี้พลาสติกกับเหล็กเยอะด้วยร้อยเจ็ดใช่ไหมผมขอแปดสิบครับขอต่อแปดสิบได้ไหมครับอืมเขาให้เก้าสิบสามโอเคนะผมโอเคเก้าสิบสามคนนี้ร้อยเก้าผมขอต่อเหลือแปดสิบห้าได้ไหมครับแปดสิบห้าอืมอ่ะเขาตกลงว่ะโอเคเราได้มาสี่เจ้าไปเราไปทีเดียวสี่ที่เลยแล้วก็กลับมาทีเดียวนะครับไปอันนี้ก่อนก็ได้โอเคเก็บเลยครับชิ้นใหญ่เก็บทีหลังโอเคหุ้ยเฮ้ยโอ้ยมีกล่องด้วยแต่เขาบอกว่าต้องใช้คาวคาวบาร์นี่ไงที่เขาให้ซื้ออ่ะแต่ผมยังเลเวลไม่ถึงต้องเลเวลสามก่อนนะครับอดเลยโหถ้าเปิดมาอาจจะเจอของแบบดีๆนะต้องรอเลเวลสามมันถึงจะให้ซื้อไอตัวที่คล้ายๆแบบเอาไว้งัดกล่องอ่ะเออเฮ้ยเกมทำดีนะมีคล้ายๆกล่องสุ่มกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยเอาวะอย่างนี้ต้องรีบเวลไวๆละมีเป้าหมายในการเวลละเสียดายเสียดายเวลไม่ถึงยังไม่มีนะครับเวลแรกแรกๆอยู่โอเคไม่เป็นไรเรียบร้อยครับจุดที่หนึ่งโอเคไปจุดที่สองครับเอาวะเกมนี้มันมีกล่องเซอร์ไพรส์ด้วยโอเคฮะไปมาแล้วเพื่อนวันนี้ไปมาสี่ที่เลยลุยเพื่อนลุยทำงานที่เรารักกันเถอะของเยอะจ้าน หมดโอเค แยกเลยเพื่อน ลุย โอเคเขาขึ้นไปแยกแล้ว วันนี้เราจะกู้ตังค์ทุกคน เราจะกู้ สามพัน ครับ โอเคนะเรากู้ สามพัน แล้วเราก็ซื้อเครื่อง เครื่องไม้ แล้วก็เราซื้อครบเลยแล้วกัน เราซื้อทุกเครื่องครับ โอเคฮะ มา มีทุกเครื่องแล้วมา อันนี้แยกเสร็จแล้วใช่ปะ โอเค ขอบคุณมากเพื่อน แยกเสร็จแล้ว อันแรกก็เลยไม้มา ไม้นี้ ไม้ใส่ไป ห้าสิบแปด นะครับ เรากดไปเลย หกสิบ สตาร์ทเครื่อง ลุย ไม้ แล้วก็ ต่อไปเหล็กครับ เหล็กเครื่องนี้ เหล็กใส่ไป เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า แล้วกัน โอเค เครื่องทำงานใหญ่เลยวะ <laughs> เสียงเครื่องทำงานคืออย่างโหดอ่ะ อันนี้แก้วสีเขียว โอเค ใส่แก้วไปทั้งหมด แปดสิบสาม แปดสิบห้า โอเค ลุย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โม่ก็ยังมองมัน เรียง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  อันนี้แก้ว โอเค เป็นแก้วที่ย่อยแล้ว อุ้ย โอเค ถอย ถอย โอเค ไป กระดาษอยู่ตรงนี้แถวสองครับ โอเค อันนี้เป็นเหล็ก โอเค โอเค อุ้ย สามแถวเลยเหล็ก ขายได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มจากพลาสติกก่อนนะครับ พลาสติกมีคนรับชิ้นละเจ็ด สูงสุด ยี่สิบสาม ชิ้นนะครับ ชิ้นละเจ็ดใช่ไหม ห้าสิบแปด มีคนรับชิ้นละเจ็ด ใกล้เคียงกัน เจ็ดจุดหก กับ เจ็ดจุดหก อืม เพราะมันไม่มีแปดแล้วไง หรือเราจะเก็บไว้ก่อนแล้วรอแปด อันนี้มัน เจ็ดจุดหก กับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ กระดาษ มีคนให้แปดไหมวันนี้กระดาษ อ้าว มีว่ะ นี่ไง โอเค เราขายเลยนะครับ สิบเก้า เล่นเกมนี้ต้องมีเครื่องคิดเลขด้วยเว้ย สองเจ็ดหก หาร สามหก เจ็ดจุดหก นะ มัดละ เจ็ดจุดหก ส่วนอันนี้ อ่ะ ลองอันนี้ก่อน อ่ะเนี่ย ถ้าเราขายอันนี้ได้มัดละแปด อันนี้คุ้มกว่านะครับ แต่เขาเอาแค่ สิบเก้า ก้อนเห็นปะ เราขาย สิบเก้า แล้วกัน โอเค อันไหนราคาดีเราก็ขายอันนั้นนะครับ ไม้มีคนให้แปด ยี่สิบเอ็ดก้อนนะครับ ไม้เป็นเหมือนเป็นไม้บดนะ ไม้ก้อนละแปด อันไหนดูอันนี้ อันนี้ไง มีให้ไม้ก้อนละแปด อันนี้ราคาดีกว่านะ ลองหารก่อน สี่ศูนย์หก หาร สี่สิบแปด แปดจุดสี่ อ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าขาย สี่สิบแปด ถุงเนี่ยได้ แปดจุดสี่ คุ้มกว่านะครับ อ่ะ เรามี ห้าสิบห้า งั้นเราขายเลยครับ แปดจุดสี่ แล้วก็ทำการส่ง เรียบร้อย เฮ้ย เวลสามว่ะ โอเค นี่ไง จ้างคนได้ ปลดล็อกอาวุธด้วย แล้วก็อะไรไม่รู้เต็มเลยนะ ขอดูแก้วนิดนึง แก้วเนี่ยราคาตลาดเท่าไหร่ มีสิบด้วย มีสิบ มีเก้านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน สี่เจ็ดสี่ หาร ห้าสิบสี่ ถุงละ แปดจุดเจ็ด ส่วนอันนี้ สามสามสาม หาร สามหก เก้าจุดสองห้า อันนี้ เก้าจุดสองห้า นะ ซึ่งขายสิบเมื่อกี้คุ้ม คุ้มสุดเนี่ย สิบตรงเนี้ย ขายไปเลย สิบแปด โอเค ตอนนี้เรามี พันหกร้อย เราไม่ได้ร้อนเงิน เพราะฉะนั้น เก้า ตรงนี้เรายังไม่ขายนะครับ แต่เมื่อกี้ได้ เก้าจุดสอง มี หกสิบเจ็ด อืม งั้นเราขาย เก้าจุดสอง เมื่อกี้ก็คุ้มอยู่นะ เนี่ย ลองหาอีกทีสิ สามสามสาม หาร สามหก อ่ะ โอเค ขายนี้คุ้มนะครับ ได้ เก้าจุดสอง แล้วก็ Delivery ครับ เรียบร้อย ได้เงินมาอีก อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะ เลเวล ห้า เลเวล เจ็ด เลเวล เก้า นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราดูราคาตรงนี้ ถ้าไปได้ เราจะขายเลยครับ โอ้ ถ้า สิบ นี่น่าจะถือว่าแพงนะ ผมขายเลยแล้วกัน สิบเก้า ส่วนใหญ่เจอ แปด นะครับ ถ้า สิบ นี่คือน่าจะให้ราคาดีมากนะครับ นี่ไง เอเวอเรสต์ เจ็ด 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 อันนี้ให้ราคาน้อย แปด สองพันสองร้อย แล้ว ผมไม่ได้ร้อนเงินนะครับ ผมก็ยังไม่ขายแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันน่าจะเอาไปอัปเกรดเป็นแบบ material อย่างอื่นต่อๆได้แล้วก็ได้ราคาเพิ่ม อ๋อนี่ไง เลเวล หก นี่ไงมันมี paper machine เนี่ยครับ เลเวล สอง มันน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้เกี่ยวกับ paper นะครับ รอเลเวล โอเค ตอนนี้ผมเลเวล สาม อันนี้ไง ถ้าปลดล็อกอันนี้ผมจะเปิดกล่องได้ มันมีอยู่ทีนึงที่ผมไปเจอกล่องใช่ไหม มันต้องอัพอันนี้ โอเคผมอัพเลยแล้วกัน เวลาผมเจอกล่องครั้งหน้าผมจะได้ปลดล็อกได้เลย เปิดกล่องก็อยากรู้เหมือนกันว่าในกล่องมันจะให้อะไรวะ <laughs> เออ ลองดูนะ อ่ะ เสียตังค์ไปอีกสามร้อย staff เหมือนจะจ้างเพิ่มได้ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าจ้างมาแล้วเขาจะมาทำอะไร อ๋อ เขาซอสเร็วขึ้นจาก ยี่สิบ วิเป็น สิบหก วิ ค่าจ้างรายวัน โอเค มันคือค่าจ้างรายวันนะครับ สิบสี่ ดอล จ้างเลย แล้วอันนี้ยกเลิกได้ไหม เอาไม่เป็นไรผมมีสองคนก็ได้ เพราะว่าผมทำเงินได้ค่อนข้างดีนะ เออ ลองมีสองคนที่จะเป็นไง อันนี้เลเวลเจ็ด อ๋อ อันนี้คือพนักงานจัดเรียง อันนี้คือพนักงานช่วยเก็บขยะ เออ เวลาเราไปเก็บแล้วเก็บคนเดียวมันเหงาไง แล้วก็อันนี้คือผู้ช่วย แต่ไม่รู้ว่าผู้ช่วยอะไรนะครับ เฮ้ย อันนี้มันเป็นโรงงานว่ะ เหมือนอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นปะ มันต้องอัพเรียงไปปะ นี่ไง machine โรง machine ใหญ่ขึ้น โรงนี้ใหญ่ขึ้น นี่ไง แล้วอันนี้เป็น parking route คืออะไร อ่ะ ลองอัพดูนะครับ ปึ๊บ นี่ไง stage ไปเลเวลสองไอ้ machine เนี่ยผมอยากอัพมากเลยมันมันเบียดกันมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันแบงค์นี่กู้ได้อีกแล้วเนี่ยเห็นปะวันนี้ประมาณนี้ก่อนได้เลเวลสี่แล้วอ๋อได้ฝั่งนี้เพิ่มไงเมื่อกี้ที่อัพอ่ะอ๋อเราจะได้วิ่งเข้าฝั่งนี้ได้ทำให้ถุงผมมันใหญ่ขึ้นไหมเนี่ย big คือถุงที่เก็บขยะมันใหญ่ขึ้นเว้ยเจ็ดร้อยห้าสิบอุ้ยแพงนะมันใหญ่ขึ้นแค่ไหนอะยังก่อนดีกว่ายังก่อนยังก่อนมันแพงเจ็ดร้อยห้าสิบแพงนะวันนี้แค่นี้ก่อนครับไปนอนโอเคบวกดีเพราะเรากู้ตังมา <laughs> ไม่บวกได้ไงว่ากู้ตังมาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สองนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี สามไปแวว